สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถกระบะที่กำลังเป็นกระแสแรงสุดๆในตอนนี้กับ Toyota Hilux GR Sport รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนรอคอยบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นเพราะแค่เห็นหน้าตาก็สัมผัสได้ถึงความดุดันและความสปอร์ตแบบเต็มพิกัด แถมยังมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ทำให้ใครเห็นก็ต้องหันมามอง โตโยต้าทำการบ้านมาอย่างหนักในการปรับโฉมครั้งนี้เพราะนอกจากจะทำให้ไฮลักซ์ดูหล่อเหลาเข้มขึ้นแล้วยังแฝงความแข็งแกร่งและความเป็นรถพันลุยไว้อย่างลงตัว ดูจากดีไซน์โดยรวมแล้วคันนี้ชัดเจนมากว่าเป็นรถกระบะที่ไม่ใช่แค่ไว้บรรทุกของ แต่เกิดมาเพื่อตอบโจทย์คนที่รักความเร็ว รักความแตกต่างและอยากได้ความเร้าใจในทุกเส้นทาง แค่ได้ลองเข้าไปนั่งก็รู้สึกได้ถึงความพรีเมียม เบาะนั่งให้ความกระชับสบายและดูหรูในแบบสปอร์ตทุกอย่างในห้องโดยสารดูมีความทันสมัยพวงมาลัยจับถนัดมือหน้าจอแสดงผลต่างๆก็ใช้งานง่ายดูทันสมัยและตอบสนองเร็วมากใครที่ชอบรถที่ขับสนุกแต่ก็ยังมีความหรูหรา Hilux GR Sport ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยแม้แต่นิดเดียว ที่น่าประทับใจอีกอย่างคือเสียงเครื่องยนต์ที่ฟังดูหนักแน่น มีพลังและให้ความรู้สึกเหมือนกำลังขับรถแข่ง มันเป็นเสียงที่ทำให้รู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่กดคันเร่ง และที่สำคัญคือรถกระบะคันนี้ยังให้ความรู้สึกคล่องตัวเกินคาดในเวลาใช้งานจริงไม่ว่าจะขับในเมืองหรือลุยทางไกลก็ทำได้แบบไม่ต้องกังวล สำหรับใครที่เคยคิดว่ารถกระบะมันต้องแข็งกระด้างหรือขับแล้วกระเด้งไปมา ต้องลองขับ Hilux GR Sport ใหม่ดูครับแล้วว่าจะเปลี่ยนความคิดไปเลยช่วงล่างของมันให้ความรู้สึกแน่น หนึบและนิ่งขับทางโค้งก็มั่นใจแถมเก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดีมาก คนที่โดยสารมาด้วยยังต้องชมว่า สบายเกินคาด อีกอย่างที่รู้สึกว่าทำให้รุ่นนี้พิเศษกว่ากระบะทั่วไปก็คืออารมณ์การขับขี่มันไม่ได้รู้สึกแค่เหมือนรถใช้งาน แต่มันให้ฟีลแบบคนขับรถเพื่อความสนุกจริงๆ กดคันเร่งแล้วพุ่งไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เวลาแซงก็ไม่ต้องลังเลและเวลาขับในทางที่ไม่เรียบก็ยังรู้สึกควบคุมรถได้อย่างมั่นคง นี่คือจุดที่ทำให้รู้ว่ารถรุ่นนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ สิ่งที่ผมชอบมากอีกอย่างคือดีไซน์ภายนอกที่ดูเรียบแต่มีเสน่ห์ โดยเฉพาะด้านหน้าที่บึกบึนดุดันแต่ก็ยังแฝงความหรูหราเอาไว้พอประมาณ มันเหมือนกับรถที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์แต่ก็ยังดูดีในทุกมุมมองไม่ว่าจะขับไปไหนก็สะดุดตาแน่นอน สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ไม่ใช่แค่เอาไว้ขนของ แต่ยังใช้เป็นรถคู่ใจในชีวิตประจำวัน และยังตอบสนองอารมณ์ความสนุกในการขับขี่ Hilux GR Sport สองพันยี่สิบหก คันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ คุณจะได้ทั้งความเท่ความแรงและความมั่นใจในคันเดียว หากคุณชอบรถที่ดูสปอร์ตมีสไตล์เฉพาะตัวและสามารถใช้งานได้ในหลายรูปแบบ รุ่นนี้ไม่ควรพลาดจริงๆครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ